สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ 39 เนาะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ เป็นไงครับ บทที่ 12 นะครับ ก็คือในเรื่องของเงินและบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ มีการพูดถึงเงินนะครับ แน่นอนเนาะ เงินเนี่ยทุก ลูกๆเนี่ยอาจจะเห็นทุกๆวันนะครับ ในการใช้จ่ายสิ่งของนะครับ หรือเกี่ยวกับเงินที่บ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปซื้อกับข้าวซื้อขนมเอยอะไรต่างๆนะครับ ลูกอาจจะเคยได้ยินเรื่องเงินมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของการบันทึกรายรับแล้วก็รายจ่ายนะครับ บันทึกรายรับก็คืออะไรครับ อย่างเช่นลูกได้เงินมา 10 บาทใช่ไหมครับ ไปซื้อขนมซะ5บาทนั่นก็คือไหมครับบันทึกรายรับมานะครับ นั่นก็คือ รับเงินมา 10 บาทจ่ายออกไปเท่าไหร่ครับ จ่ายออกไปก็คือ 5 บาทใช่ไหมครับ ซื้อขนม 5 บาทเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 5 บาทนะครับ นี่จะเป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แต่วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของเงินกันก่อนนะครับ เราต้องรู้จักก่อนว่าเงินนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วมีกี่ประเภทมีแบบไหนบ้างนะครับ เงินนะครับมีแบบเป็นธนบัตรแล้วก็เงินเหรียญนะครับ ธนบัตรก็คือเป็นอะไรครับ เป็นแบงค์เป็นใบนั่นเองนะครับ เงินเหรียญก็คือเป็นเหรียญนะครับ เป็นโลหะนั่นเองนะครับ จุดประสงค์นะครับของการเรียนนะครับ นั่นก็คือลูกๆจะต้องบอกชนิดของเงินแล้วก็ค่าของเงินได้นั่นเองนะครับ ในเรื่องของธนบัตรและเหรียญนะครับของประเทศไทยเนาะที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ธนบัตรเนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างครับ ก็คือธนบัตรชนิดอะไรเอ่ย ธนบัตรที่เป็นชนิดนะครับ 1,000 บาทนะครับ ธนบัตรที่เป็นชนิดเท่าไหร่ครับ 500 บาทนะครับ ธนบัตรที่เป็นชนิด 100 บาท 50 บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นธนบัตรที่เป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ 20 บาทนั่นเองนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ครับ 5 ชนิดด้วยกันนะครับ ก็คือ 1,000 500 150 แล้วก็ 20 เท่านั้นนะครับ ที่เป็นธนบัตรเนาะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 5 ชนิดนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของ เหรียญนะครับ แบบเหรียญนะครับ เงินเหรียญนะครับ มีด้วยกันชนิดเดียวก็คือ มีชนิดราคา 10 บาทนะครับ มี 5 บาท มี 2 บาทนะครับ มี 1 บาท มี 50 สตางค์ แล้วก็มี 25 สตางค์นะครับ ตัวเลขแปลกๆหน่อยก็จะมี 50 สตางค์กับ 25 สตางค์ใช่ไหมครับ 5 บาท 10 บาท 5 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาทเนี่ย ลูกอาจจะเคยได้เห็นแล้วนะครับ แต่เหรียญจำพวก 50 สตางค์นะครับ หรือ 25 สตางค์เนี่ยอาจจะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นเนาะ เพราะว่า 50 สตางค์กับ 25 สตางค์เนี่ยเราไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่นะครับในชีวิตประจำวันเนาะ เนื่องจากมันเป็นเศษ จาก 1 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อในสไลด์ถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูอะไรครับธนบัตรชนิดราคา 1,000 กันนะครับชนิดราคา 1,000 บาทนะครับมีค่าเท่ากับ 1,000 บาทนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าธนบัตร 1,000 บาทนั่นเองนะครับด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าของธนบัตร 1,000 บาทนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ในปัจจุบันนะครับที่ใช้กันอยู่เนี่ยธนบัตร 1,000 บาทเนี่ยอาจจะมี อยู่ 2 ประเภทนะครับก็คือแบบแรกนะครับเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับใบล่างตัวนี้นะครับจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนอะไรครับการขึ้นของราชนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยธนบัตรเงินก็จะเปลี่ยนออกไปด้วยนะครับด้านหลังก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ไหมครับให้ลูกจำแค่อะไรครับมีลักษณะเป็นครับ มีจำนวนเป็นครับตัวเลขบ่งบอกอยู่นะครับว่าเป็นราคาธนบัตรเนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แบงค์พันนะครับถ้าจำเป็นสีเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีเทานั่นเองนะครับเห็นแบงค์สีเทาปุ๊บมีไหมครับเลข 1,000 อยู่นะครับบ่งบอกได้เลยว่าธนบัตรชนิดนี้นะครับมีราคา 1,000 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อครับ ธนบัตรนะครับชนิดราคา 500 บาทนะครับมีค่า 500 บาทนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าไงครับธนบัตร 500 บาทนั่นเองนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะครับด้านหน้านะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับก็จะมีเรื่องการธนบัตรเนี่ยสองประเภทเช่นเดียวกันนะครับก็คือ แบบแรกนะครับเป็นแบบในหลวงของรัชกาลที่9นะครับแล้วก็แบบที่2เนี่ยจะเป็นในหลวงแบบรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับก็จะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับนั่นก็คือเป็นเลข 500 นะครับทั้ง 2 แบบเลยนะครับทีนี้นะครับถ้าเป็นแบบสีนะครับในธนบัตร 500 เนี่ยจะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับเจอแบงค์สีม่วงปุ๊บหรือเจอธนบัตรสีม่วงปุ๊บก็คือเป็นธนบัตร 500 แน่นอนนะครับก็คือมีตัวเลขกำกับ 500 ด้วยนะครับแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ ไปดูต่อนะครับธนบัตรชนิดราคา 100 บาทนะครับมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่า 100 บาทหรือเรียกสั้นๆว่าธนบัตร 100 บาทนั่นเองนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็มี 2 แบบเช่นเดียวกันนะครับก็คือ มีลักษณะก็คือ แบบแรกนะครับเป็นรัชกาลที่9นะครับและแบบที่2เนี่ยเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับ ธนบัตร 100 บาทนะครับจะมีสีก็คือเป็นสีแดงนั่นเองนะครับเห็นแบงค์สีแดงหรือธนบัตรสีแดงปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นธนบัตรมีราคาหรือมีค่าเท่ากับ 100 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับธนบัตรเท่าไหร่ครับข้อนี้ก็คือธนบัตร50 บาทนั่นเองนะครับธนบัตร50 บาทมีค่า50 บาทนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าธนบัตร50 บาทนั่นเองนะครับก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังในลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับมี2แบบเหมือนกันนะครับก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับส่วนลักษณะของสีนะครับก็จะเป็น สีน้ำเงินนะครับแบงค์สีน้ำเงินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ธนบัตรนะครับราคา50 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับธนบัตรราคา20 บาทนะครับมีค่า20 บาทนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าธนบัตร20 บาทนะครับด้านหน้าและหลังก็แตกต่างกันเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีธนบัตรเนี่ยแตกต่างกัน2แบบเหมือนกันนะครับนั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับแบงค์เนี่ยนะครับสีเนี่ยก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับธนบัตรเป็นสีเขียวเนี่ยจะบ่งบอกได้เลยว่าเป็นธนบัตร20 บาทนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อหมดในเรื่องของธนบัตรแล้วนะครับมาดู แบบเหรียญกันบ้างนะครับแบบเหรียญนะครับไปดูเหรียญ10กันก่อนนะครับ ชนิดราคา10 บาทนะครับมีค่า10 บาทหรือเรียกสั้นๆว่า10 บาทนั่นเองนะครับเหรียญ10เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเหรียญนะครับแล้วก็เป็นครับมี2สีเนาะขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็น สีเหลืองนั่นเองนะครับออกเป็นเหลืองอ่อนๆนิดหนึ่งนะครับก็คือแล้วก็มีเป็นครับมีรูปของในหลวงรัชกาลที่9หรือในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับทางด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะมี สัญลักษณ์ที่แตกต่างออกไปนะครับเป็นเหรียญราคา10 บาทนะครับเหรียญนี้ก็จะแตกต่างจากทุกๆเหรียญนั่นเองนะครับเนื่องจาก1เหรียญเนี่ยประกอบไปด้วยด้วยกันเนี่ย2สีหรือวงกลมเนี่ย2วงนั่นเองนะครับซ้อนทับกันอยู่นะครับ อีกเหรียญประเภทหนึ่งนะครับนั่นคือเงินเหรียญชนิดราคา5 บาทนะครับมีค่า5 บาทแล้วก็เรียกสั้นๆว่า เหรียญ5นั่นแบบนั่นเองนะครับเหรียญ5 บาทนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2แบบเช่นเดียวกันนะครับก็คือแบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็แบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับไปดูต่อครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของเหรียญ2 บาทบ้างนะครับเหรียญ2 บาทนะครับเงินตรานะครับเงินเหรียญชนิด2 บาทนะครับมีค่า2 บาทหรือเรียกสั้นๆว่าเหรียญ2 บาทนั่นเองนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย สองแบบเหมือนกันนะครับ2แบบ2ประเภทด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับก็คือแบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2สีนะครับก็จะมีประกอบด้วยสีเหลืองนะครับแล้วก็สีเงินนะครับแบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับมี2สีเนาะแต่เป็นแบบในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยจะมีแค่สีเดียวนะครับนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับหรือในปัจจุบันนะครับมาสเตอร์ก็ไม่ทราบว่า ทางธนาคารนะครับหรือทางหน่วยที่ผลิตเงินออกมาเนี่ยก็จะ พัฒนานะครับเป็น เหรียญที่มีลักษณะเป็นสีเงินแล้วหรือเปล่าอันนี้มาสเตอร์ไม่แน่ใจนะครับแต่จำง่ายๆว่านะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับนั่นก็คือจำนวนตัวเลขบ่งบอกอยู่นะครับว่าเหรียญชนิดนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นเหรียญนะครับชนิดราคา1บาทนั่นเองนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือแบบแรกก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับลักษณะก็แตกต่างออกไปนะครับดูแค่ว่า มีสัญลักษณ์หรือตัวเลขเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับซึ่งในการนำไปใช้จ่ายนะครับในตลาดหรือในห้างสรรพสินค้านะครับหรือนำไปซื้อของต่างๆเนี่ยนำมาใช้จ่ายได้หมดทุกอย่างเลยนะครับเนื่องจากเป็นสิ่งที่ธนาคารหรือหน่วยงานของรัฐนะครับออกเงินนะครับผลิตเงินมานะครับ ไปดูต่อนะครับแบบนี้นะครับก็คือแบบนี้เนี่ยลูกอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็คือ เงินเหรียญชนิดนะครับ50สตางค์นะครับแล้วก็ เป็นครับมีค่า50สตางค์หรือเรียกสั้นๆว่าเงินเหรียญนะครับ50สตางค์นั่นเองนะครับก็มี2แบบเช่นเดียวกันนะครับแบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็แบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เจอเหรียญที่มีลักษณะนะครับเขียนตัวเลข50อยู่นี้นะครับแล้วก็มีสตางค์อยู่ล่างตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือ50สตางค์นั่นเองนะครับ เหรียญ50สตางค์คืออะไร50สตางค์นะครับเป็นครึ่งหนึ่งของ1บาทนะครับเหรียญ1บาทนะครับเป็นแบบครับเป็น2เท่าของ เหรียญ50สตางค์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้รู้จักแค่ เหรียญก่อนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็น เงินเหรียญนะครับราคา25สตางค์ นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2แบบเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือแบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ แบบที่เป็นในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองนะครับในเหรียญนะครับจะมีสัญลักษณ์ก็คือ25สตางค์นะครับเขียนตัวเลขกำกับชัดเจนนะครับเหรียญ25สตางค์เนี่ยก็จะเล็กกว่าเหรียญ50สตางค์นะครับหรือพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กที่สุดนั่นเองนะครับเหรียญ25สตางค์เนาะส่วนเหรียญ10เนี่ยเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับไปดูต่อในสไลด์ถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ บอกนะครับจำนวนเงินบาทนะครับแล้วก็สตางค์นั่นเองนะครับจุดประสงค์ก็คือลูกๆจะต้องบอกจำนวนเงินนะครับเป็นบาทแล้วก็สตางค์ได้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับการบอกจำนวนเงินนะครับอาจบอกเป็นบาทเป็นสตางค์หรือเป็นบาทแล้วก็สตางค์ได้นะครับแล้วก็อะไรครับ เงินจำนวนหนึ่งนะครับสามารถเป็นครับแสดงด้วยธนบัตรหรือเงินเหรียญได้หลากหลายแบบนั่นเองนะครับไปดูก่อนนะครับในเรื่องของการบอกเงินเนาะ แบบแรกนะครับแบงค์สีแดงนะครับธนบัตรสีแดงปุ๊บเห็นสีแดงปุ๊บเป็นอะไรครับธนบัตรที่มีขนาด100 บาทนะครับเห็นตัวเลขปุ๊บก็คือเป็นธนบัตรที่มีราคา100 บาท สังเกตเห็นได้ว่ามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3เป็นครับ3ธนบัตรด้วยกันนะครับ1 2 แล้วก็3นะครับหรือมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ใบนะครับ1ใบมีค่า100 3ใบก็จะเป็น300 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นครับถัดมานะครับเป็นธนบัตรอะไรครับ50 บาทนั่นเองนะครับเนื่องจากอะไรครับมีเลข50กำกับอยู่นะครับแล้วก็ธนบัตรสุดท้ายนะครับนั่นก็คือธนบัตรที่น้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือมีค่าเท่ากับ20 บาทนั่นเองนะครับประกอบไปด้วยไหมครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ธนบัตรนะครับ1ธนบัตรแล้วก็ธนบัตรที่2นั่นเองนะครับซึ่งรวมกันก็จะเป็น40 บาทนะครับทีนี้ถามว่าไหมครับทั้งหมดเนี่ยไหมครับมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือให้ลูกนำทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนั่นเองนะครับก็คือนำ300 บาทนะครับมารวมกับ50 บาทแล้วก็มารวมกับ40 บาทนะครับก็จะได้จำนวนเงินออกมานั่นก็คือเท่าไหร่ครับ300เนี่ย90 บาทนั่นเองนะครับลูกอาจจะใช้วิธีการบวกซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับอาจจะนำ300นะครับมารวมกับเท่าไหร่ครับมารวมกับ50ก่อนนะครับก็จะกลายเป็น350นะครับหรือเป็นครับนำอะไรครับเมื่อนำ300บวกกับ50แล้วเป็น350แล้วก็ไปบวกต่อกับอะไรครับกับ40ก็จะรวมกันเป็น390นั่นเองนะครับวิธีการบวกเนี่ยบวกได้หลากหลายแบบนะครับจะรวมส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับจะรวม50กับ40ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมารวมกับ300ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ ในหน้านี้นะครับก็คือนะครับมีจำนวนเงินเหมือนกันนะครับ ธนบัตรตัวนี้นะครับเป็นธนบัตร500 บาทนะครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ธนบัตรนะครับก็จะรวมกันเป็น 1,000 บาทนะครับถัดมาครับมีอยู่2ธนบัตรเช่นเดียวกันนะครับธนบัตรละ100 บาทนะครับก็จะรวมกันเป็น200 บาทนะครับแล้วก็เป็นครับสุดท้ายนะครับมีธนบัตรด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ธนบัตรนะครับธนบัตรละ50 บาท3ธนบัตรก็รวมกันเป็น150 บาทนะครับแล้วก็นำทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับก็จะได้ค่าเงินออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 1,000 บวก200 ก็จะเป็น 1,200 ใช่ไหมครับแล้วก็ไปรวมกันอะไรครับ150 1,200 บวกกับ 1,000 บวกกับ150นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1,350 บาทนั่นเองนะครับสำหรับหน้านี้เนาะไปดูต่อนะครับที่เป็น ชนิดเหรียญกันบ้างนะครับที่เป็นเหรียญเนาะเป็นเหรียญนะครับในที่นี้เป็นครับเหรียญ50 สตางค์นะครับ2เหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญที่1กับเหรียญที่2นะครับ2เหรียญนะครับเมื่อนำมารวมกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ100 สตางค์100 สตางค์นะครับหรือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 สตางค์นะครับจะมีค่าเท่ากับ 1 บาทนั่นเองนะครับ100 สตางค์เนาะมีค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับมาดูต่อด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับเหรียญ25 สตางค์จำนวน 4 เหรียญจะมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ซึ่ง 100 สตางค์ด้านบนนะครับมาสเตอร์บอกแล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1 บาทนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือเหรียญ50 สตางค์2เหรียญเท่ากับ 1 บาทเหรียญ25 สตางค์4เหรียญจะมีค่าเท่ากับ 1 บาทนั่นเองนะครับหรือเหรียญ25 สตางค์2เหรียญเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเหรียญ50 สตางค์นั่นเองนะครับ ทีนี้เป็นการรวมเงินที่แบบชนิดเหรียญบ้างนะครับสังเกตได้ว่ามีเหรียญ10อยู่2เหรียญใช่ไหมครับเหรียญที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ20นะครับเหรียญบาทนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3เหรียญเขาจะรวมด้วยกันเป็น3บาทนะครับแล้วก็เป็นไงครับเหรียญที่นี้นะครับเหรียญที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้นะครับออกจะเป็นสีเป็นทองนะครับเป็นเขาเรียกว่าทองแดงหน่อยนะครับเป็นสีทองแดงนะครับก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีตัวเลขกำกับอยู่นะครับนั่นก็คือ50 สตางค์นะครับก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ50นะครับทีนี้นะครับบวกกับ25บวกกับ25แล้วก็บวกกับ25นะครับรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับบวกกันแล้วรวมกันเป็น25 สตางค์125 สตางค์นะครับหรือเท่าไหร่ครับ1 บาทกับ25 สตางค์นั่นเองนะครับทีนี้นำทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับ20นะครับตัวนี้ของมาสเตอร์ไปรวมกับ3นะครับ20บวก3ก็จะเป็น23ใช่ไหมครับ23ตัวนี้ของมาสเตอร์นะครับไปรวมกับอะไรครับ1 บาทกับ25 สตางค์นะครับก็จะกลายเป็น24 บาทกับ25 สตางค์นั่นเองนะครับในแง่ของการตอบลักษณะแบบนี้นะครับหรือเป็นครับการบอกจำนวนตัวเลขนะครับที่มีลักษณะเป็นครับเป็นธนบัตรแล้วก็เป็นเหรียญเนี่ยสามารถรวมมาได้เช่นเดียวกันนะครับธนบัตรใบแรกนะครับแบงค์แรกเนาะประกอบไปด้วย 1,000 บาทนะครับแล้วก็100 บาทนะครับนั่นก็คือธนบัตร50 บาทเนี่ยประกอบไปด้วย2ธนบัตรรวมกันเป็น100 บาทนะครับแล้วก็เป็นครับเหรียญ5 บาทเนี่ยประกอบไปด้วย2เหรียญก็จะกลายเป็น10 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ2 บาทเนี่ย1เหรียญนะครับก็คือ2 บาทนั่นเองนะครับก็คือนำ 1,000 บวกกับ100นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 1,100 นะครับไปบวกกับอะไรครับไปบวกกับ10 บวกกับ2ก็จะเป็น12ใช่ไหมครับ 1,100 บวกกับ12ก็จะกลายเป็น 1,000 เท่าไหร่ครับ112 บาทนั่นเอง นะครับทีนี้เรารู้จัก ธนบัตรแล้วก็ชนิดของเหรียญไปแล้วนะครับทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่141นะครับไปดูแบบฝึกหัดที่ 12.1 นะครับในเรื่องของธนบัตรแล้วก็ เงินเหรียญนะครับ ข้อที่1นะครับเขาให้ลูกๆนะครับ โยงเส้นจับคู่ชนิดของเหรียญนั่นเองนะครับ จากสไลด์เมื่อกี้นะครับมาสเตอร์ก็ได้สอนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละหน้านะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างแค่ 1-2 ข้อเท่านั้นนะครับ ข้อที่เหลือเนี่ยให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปดูที่ผ่านมาได้เลยนะครับ ข้อนี้นะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่4แล้วกันนะครับกับข้อที่5เนาะในการโยงเส้นจับคู่นะครับ ข้อที่4นะครับโจทย์บอกว่าอะไรครับ ธนบัตรชนิดราคา 500 บาทนะครับ ธนบัตรชนิดราคา 500 บาทจะต้องเป็นครับมีตัวเลขกำกับอยู่นั่นก็คือตัวเลข5แล้วก็เลข0 2ตัวนะครับ แล้วก็ถ้ามองเป็นสีเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูว่าเป็นครับข้อมูลที่อยู่ทางอะไรครับ ทางขวามือเนี่ยจะต้องเป็นครับเป็นสีม่วง แล้วก็มีลักษณะ สัญลักษณ์คือเป็นตัวเลขก็คือมีเลข 500 กำกับอยู่นะครับ นั่นก็คือมาสเตอร์เจอแล้วนะครับ ก็คือรูปไหนเอ่ยรูปนี้นั่นเองก็คือรูปสุดท้ายนั่นเองนะครับลูกๆก็สามารถนะครับโยงเส้นจับคู่ได้เลย นะครับ มาสเตอร์ก็จะได้เส้นตัวนี้ออกมานะครับ ข้อที่ 4 จับคู่ได้เลยนะครับ ไปดูต่อในข้อที่ 5 นะครับ เงินเหรียญนะครับชนิดราคา 25 สตางค์นะครับ แน่นอนนะครับ จะต้องมีเลข 25 กำกับอยู่นะครับ แล้วก็ลักษณะสีของเหรียญก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญไหนนั่นเอง เหรียญตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ได้เลยนะครับ โยงเส้นจับคู่ก็ได้ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเหลืออีก 4 ข้อนะครับข้อให้ลูกๆนะครับ กลับไปโยงเส้นจับคู่ด้วยตนเองนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือในหน้าที่ 142 นะครับ ไปดู ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าเขียนชนิดของเงินนะครับพูดง่ายๆว่าแต่ละข้อนะครับ โจทย์จะเป็นครับให้ธนบัตรหรือให้เหรียญมานะครับ แล้วให้ลูกๆนะครับ เขียนกำกับว่าธนบัตรใบนี้นะครับ มีราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ข้อที่1นะครับเป็นอะไรครับธนบัตรที่มีลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีตัวเลขกำกับอยู่นั่นก็คือ 50 นะครับบ่งบอกได้เลยว่าธนบัตรเป็นครับชนิดนี้นะครับ มีราคาเท่ากับ 50 บาทนั่นเองนะครับ เขียนแค่นี้ลงไปนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยเห็นนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ไม่ได้ยากเนาะกลับไปเขียนด้วยตนเองนะครับ ข้อที่ มาเซอร์จะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือในข้อที่4แล้วกันนะครับ ข้อที่4นะครับ เงินเหรียญนะครับ ชนิดราคาเท่าไหร่ครับ ข้อที่ 3 4 5เนี่ยจะเป็นเงินเหรียญแล้วเนาะนะครับ ข้อที่4นะครับจะเป็นเงินเหรียญราคาชนิดเท่าไหร่ครับ สังเกตเห็นไหมว่ามีเลขอะไรครับ มีเลข 2 อยู่นะครับ แสดงว่าเป็นเงินเหรียญชนิดราคา 2 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ 3 กับข้อที่5เนี่ยก็ให้ลูกๆกลับไปเขียนด้วยตนเองนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือในหน้าที่ 143 นะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นการบอกจำนวนเงินเป็นบาทแล้วก็เป็นสตางค์นะครับ ทีนี้นะครับก็คือให้ลูกนำเงินแต่ละธนบัตรแต่ละธนบัตรนะครับหรือแต่ละเหรียญแต่ละประเภทนำมารวมกันทั้งหมดนะครับและบอกว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่2ละกันนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับลูกเขียนไปก่อนนะครับว่าแต่ละธนบัตรเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับธนบัตรใบแรกนะครับตัวนี้นะครับมีธนบัตรก็คือ500 บาท ใช่ไหมครับเป็นแบงค์นะครับเป็นธนบัตรสีม่วงนะครับก็คือหรือมีตัวเลขกำกับ500นั่นเองนะครับแล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับเห็นตัวเลขแล้วมีกำกับก็คือ100 บาทนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับมีเท่าไหร่ครับ ชนิดละเท่าไหร่ครับย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับมีธนบัตร100 บาทใช่ไหมครับแต่มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยกี่ธนบัตรครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ธนบัตรนะครับธนบัตรละ100 บาท2ธนบัตรก็กลายเป็น200 บาทนั่นเอง นะครับแล้วก็เป็นครับธนบัตรสีเขียวนะครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ธนบัตรนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ60 บาทนั่นเอง นะครับแล้วก็เป็นไงครับประกอบไปด้วยนะครับเหรียญ50 สตางค์ทั้งหมดกี่เหรียญครับ1 2 3นะครับประกอบไปด้วยเหรียญ50 สตางค์เนี่ย3เหรียญนะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเหรียญ50 สตางค์2เหรียญรวมกันเป็น1 บาทนะครับตัวนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ1 บาทใช่ไหมครับกับเท่าไหร่ครับ1 บาทกับ50 สตางค์นั่นเอง นะครับทีนี้ก็เขียนตั้งไว้ก่อนแล้วก็นำทั้งหมดนะครับมารวมกันนะครับ500บวก200นะครับก็จะได้เป็น700ใช่ไหมครับ700ในที่นี้นะครับไปรวมกับอะไรครับไปรวมกับ60ก็จะกลายเป็น760 บาทนะครับแล้วก็มารวมกับอะไรครับมารวมกับ1 บาทกับ50 สตางค์นะครับก็จะกลายเป็น761 บาทกับ60 สตางค์นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ เท่าไหร่ครับ700นะครับ61 บาทกับ50 สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่2นะครับส่วนข้อที่1กับข้อที่3นะครับก็ให้ลูกๆนะครับกลับไปทำด้วยตนเองนะครับไปดูต่อนะครับในหน้าที่44นะครับหน้านี้ก็จะเป็นการรวมธนบัตรเช่นเดียวกันนะครับทั้งหน้าเลยเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างอีกข้อแล้วกันนะครับนั่นก็คือในข้อที่4นะครับ ธนบัตรใบแรกนะครับเห็นแล้วนะครับก็คือเป็นแบงค์เท่าไหร่ครับธนบัตร 1,000 บาทมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2ธนบัตรนะครับก็จะกลายเป็น 2,000 บาท ซื้อเขียนตั้งไว้ก่อนนะครับ 2,000 บาทถัดมาครับ เป็นธนบัตร500 บาทนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ4ธนบัตรนะครับ4ธนบัตรรวมกันเป็นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2,000 บาทเช่นเดียวกัน นะครับธนบัตร500 บาท 2 ธนบัตรมีค่าเท่ากับ 1,000 บาทใช่ไหมครับถ้า 4 ธนบัตรก็จะเป็น 2,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีธนบัตร100 บาทนะครับมีกี่ธนบัตรครับนับ1 2 3 4นะครับมี4ธนบัตรธนบัตรละ100 บาทก็จะกลายเป็น400 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็มีธนบัตรเท่าไหร่ครับ50 บาทใช่ไหมครับมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4ธนบัตรก็จะกลายเป็น200 บาท นะครับ50บวกกัน4ครั้งก็จะมีค่าเท่ากับ200นั่นเองนะครับแล้วก็ธนบัตร20 บาทนะครับ2ธนบัตรก็จะกลายเป็น40 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็เหรียญนะครับมาสเตอร์ขออนุญาตรวมเหรียญทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับประกอบไปด้วยเหรียญ5เหรียญ1บาทแล้วก็เหรียญเท่าไหร่ครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับเหรียญ25 สตางค์เนาะ5 บาทบวก1บาทก็จะได้เป็น6บาทใช่ไหมครับ6บาทบวกอีก25 สตางค์ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ6บาทนะครับกับเท่าไหร่เอ่ย กับ25 ส ตางค์นั่นเองนะครับทีนี้ก็นำทั้งหมดนะครับมารวมกันนะครับมาสเตอร์จะรวมให้ดูแล้วกันนะครับ 2,000 ตัวนี้นะครับ 2,000 ตัวนี้ นะครับ 2,000 นะครับบวก 2,000 เป็น 4,000 บาทนะครับ 4,000 บวก 400 เป็น 4,400 บาท 4,400 บวกกับ 200 นะครับก็จะกลายเป็น 4,600 นะครับ 4,600 บวกกับ 40 ก็จะกลายเป็น 4,640 บาทนะครับ 4,640 นะครับมาบวกกับ 6 บาทกับ 25 สตางค์ก็จะกลายเป็น 4,646 บาทกับ 25 สตางค์นั่นเองนะครับก็เขียนลงไปนะครับ 4,000 นะครับ646 บาทนะครับกับเท่าไหร่ครับกับ 25 สตางค์นั่นเองนะครับก็เขียนคำตอบลงไปได้ประมาณนี้นะครับอันนี้มาสเตอร์อาจจะบวกเร็วนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลูกๆทำด้วยตัวเองเนี่ยต้องไปครับค่อยๆบวกทีละตัวนะครับจะได้ ไม่ผิดพลาดในเรื่องของการบวกเลขนั่นเองนะครับ ไปดูต่อในหน้าถัดไปเนาะข้อที่เหลือก็ให้ลูกกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ ไปดูต่อในหน้าสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือในหน้าที่145นะครับในหน้านี้นะครับเขาจะลูกนะครับเป็นครับติ๊กถูกนะครับธนบัตรที่เป็นครับ ทับธนบัตรและเหรียญนะครับแสดงจำนวนเงินที่กำหนดมาให้นะครับแสดงว่าโจทย์เนี่ยกำหนดจำนวนเงินมาให้นะครับแล้วก็ลูกๆเนี่ยเป็นครับติ๊กธนบัตรให้ตรงกับจำนวนเงินที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองนะครับข้อที่1นะครับ135 บาทกับ75 สตางค์ นะครับมีไหมครับ100กับ135 บาทกับ75 สตางค์ถ้ามาสเตอร์ติ๊กเป็นครับ ติ๊กถูกในธนบัตร 1,000 บาทไม่ได้นะครับเกินติ๊กถูกในธนบัตร500 บาทก็ไม่ได้นะครับเกินเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นมาสเตอร์จะติ๊กถูกในธนบัตรเท่าไหร่ครับ100 บาทนั่นเอง มาสเตอร์ติ๊กธนบัตร100 บาทนะครับแล้วก็ไหมครับเหลือเศษอยู่อีก100 บาทใช่ไหมครับตัวนี้100ใช่ไหมครับ100บวกกับอะไรครับ35ใช่ไหมครับมัน135เนาะหายไปแล้ว100ก็จะเหลือ35 บาท เป็นครับไปติ๊กแบงค์50ก็ไม่ได้เกินใช่ไหมครับดังนั้นมาสเตอร์ก็มาติ๊กแบงค์20นะครับจาก35หายไป20นะครับก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ15 บาทมาสเตอร์ก็ติ๊กเหรียญ10นะครับแล้วก็เป็นครับเหรียญ5ปรากฏว่าเป็นครับหมดพอดีใน135แล้วก็เหลือเศษอะไรครับ75 สตางค์ใช่ไหมครับ75 สตางค์เขาประกอบไปด้วยอะไรครับ ประกอบไปด้วยเหรียญ50 สตางค์1เหรียญแล้วก็เหรียญ25 สตางค์1เหรียญนั่นเองนะครับมาสเตอร์เขาติ๊กเหรียญ50 สตางค์1เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญ25 สตางค์1เหรียญนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อนำไปครับ ธนบัตรทั้งหมดหรือเหรียญทั้งหมดที่ไหมครับติ๊กลงไปเนี่ยมานำมารวมกันทั้งหมดนะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับจะมีค่าเท่ากับ จำนวนเงินที่โจทย์เขียนออกมานั่นเองนะครับหรือโจทย์บอกมานั่นเองนะครับหรือบางคนอาจจะแยกออกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งเขียนให้ก็ได้นะครับ135เกิดจากอะไรครับ100นะครับเกิดจาก100นะครับบวกกับอะไรครับบวกกับธนบัตร20นะครับบวกกับเหรียญ10 บาทนะครับบวกกับเหรียญ5นะครับแล้วก็บวกกับเหรียญ50อะไรครับ50 สตางค์นะครับมันจะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ50สตางค์นะครับแล้วก็บวกกับเหรียญ25สตางค์นั่นเองนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นครับทำการไหมครับติ๊กธนบัตรหรือเหรียญในแต่ละช่องนั่นเองนะครับทีนี้ก็หน้านี้เหลืออีก2ข้อนะครับขอให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยตนเองนะครับการบ้านวันนี้ทั้งหมด5หน้านะครับแต่ละหน้าเนี่ยเป็นไงครับทำน้อยมากๆนะครับดังนั้นมาสเตอร์ก็เลยสั่งจำนวนหน้าที่เยอะหน่อยนะครับแต่ในเนื้อหาแต่ละทำแต่ในแต่ละข้อนะครับน้อยมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้ลูกกลับไปทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนไปแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ